ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พามาเบิ่งนะครับ ตอนนี้กำลังมาบดข้าวโพดนะครับนี่ ช่วงนี้ข้าวโพดนะครับ ตกต่ำแฮงนะครับนี่ ข้าวโพด เขาเรียกว่าหยังนะ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ตอนนี้บดทั้งฝักนะครับนี่ มาเบิ่งใกล้ๆ นี่ นี่นะครับ ฝักจะมีรุ่นนี้นะครับ ที่ตกเกรดนะครับนี่ บดไปพร้อมฝักนะครับนี่ เข้ามาเบิ่งครับนี่ นี่ ตัดบดทั้งต้นเลยนะครับนี่ นี่โปรตีนนะครับ บ่ต่ำกว่า 18 เปอร์เซ็นต์เลยแท้ มาเบิ่ง มาเบิ่ง แบบนี้นะครับนี่ บดเบิดเลยนะครับนี่ โอ้ เลี้ยงงัวเลี้ยงแพะครับ เลี้ยงควายนะครับ บ่ต้องห่วงนะครับ แบบนี้ครับนี่ มีหอดหนอน เบิ่ง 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 เบิ่งฝักครับ แบบนี้บดทั้งเบิดเลยนะครับนี่ ตลาดบ่เอาแล้ว ตอนนี้นะครับ เอาไปตุนไว้อีก นี่เบิ่งพี่น้องเบิ่ง บ่ได้เว้าเล่นนี่ นี่บดทั้งฝักเลยนี่ เครื่องกำลังบดอยู่ทางพู้น นี่ก็เสียง เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่ง เบิ่งฝักแห้งๆ นี่ มันบ่ได้เน่าบ่ได้เสียเลยพี่น้อง คือตอนนี้มันบ่มีราคา คนอยากหันมาปลูกมันกันไปแล้ว เบิ่ง บดทั้งเบิดเลยนะครับนี่ บดถึงฝัก ไอ้ทั้งฝักเลย ทั้งต้นทั้งฝักเลย นี่เป็นข้าวโพดหยังเขาเอิ้นว่าข้าวโพดหวานเด้ นี่แหละครับ โพดสีเดียวแรงนะครับนี่ ข้าวน้ำซ้ำปลาพากันกินนี่ นี่ข้าวโพดจนยึงเบิดแล้ว หมอยจิบปาก เบิ่งครับเนี่ย มันเป็นแป้งมันๆ เลยนะครับเนี่ย เบิ่งว่า โอ้ ผู้ใดเลี้ยงงัวนะครับเนี่ย อย่างดีนะครับ แต่เสียดายครับ งัวบ่มีราคานะครับ ข้าวโพดก็คือกันครับนี่ ตอนนี้เขากำลังลงข้าวโพดนะครับ ปลูกมันกันเบิดแล้วนะครับ มันแพง ตอนนี้มันเท่าไหร่ 4 บาท แม่นบ่มื้อเช้า มันราคา 4 บาท แต่ต้อง 30 เปอร์เซ็นต์นะครับ ข้าวโพดก็คือว่าแหละครับ หน้าฝนแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเขาบดข้าวโพดนะครับ โอเคครับ เอาเลย